สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
MAYDAY STORY นะครับ
แอบเดินก่อน เราจะต้องหาแผนที่ปูเมื่อวาน ตอนนี้กระเบื้องก็ปูได้เกือบครึ่งแล้วเนาะใช่ไหม น่าจะครึ่งนึงแล้วนะคะ
ใช่
แต่ว่า
เมื่อวานอ่ะมีสัมภาษณ์ เราก็เลยให้เหมือนกับว่าให้เพื่อนหยุดก่อนชั่วคราวนะฮะ
หยุดไปตั้ง 4-5 ชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดไฟเผื่อเห็น นี่เปิดไฟนิดหน่อย แม่ต้องค่อยๆเดินนะ
ตรงไหน แม่ยังต้องเดินเหมือนมีกับระเบิด
ก็ปูไปได้ประมาณ 40% นะฮะ
ใช่
40%
มีเขาป้องคุณที่
40% ตรงนี้ที่ปูอย่างเงี้ยเพราะว่า
ป้องต้อง
จะเป็นประตูเข้าห้องนะ
แม่ก็ เดินแค่นี้แหละ
จะประตูเข้าห้อง แล้วก็ช่างบอกว่าเดี๋ยว ประมาณช่วงบ่ายๆสักหน่อยเนี่ยก็ใช้ได้ปกติแล้ว
เนื้ออร่อย
ก็โอเคอยู่ ลายก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ FC
เค็มอร่อยดี
เข้มนัว
ชูก้าเป็นไง ชอบไหม ชอบไหม
นี่ยังกินเนื้อทอดกับแม่
ตรงสีเนี่ยคือสียังทาไม่เสร็จนะฮะ ก็รอให้ปูเสร็จก่อน แล้วก็ค่อยทาสีจริงเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวปิดด้วยบัวนะฮะ กันตัวขอบข้างล่าง ยาวไปนะฮะ เป็นไง FC พอได้เนาะ พอได้
หลายมือ
อาหารเที่ยงนั่งกิน เนื้อแดดเดียวทอดกับข้าวเหนียวนะคะ
เนื้อแดดเดียว กินกับข้าวเหนียวง่ายๆ
เมื่อวานเนาะ ตอนที่ทีมงานถามมันจะมีคำถามหนึ่งนะคะว่า จุดอะไรที่ทำให้เราอ่ะเริ่มที่อยากจะไปเข้าสู่กระบวนการ ICSI เพื่อที่จะทำลูก ก็เลยได้บอกว่าอ๋อจุดเริ่มต้นอ่ะคือมาจากแม่ย่า นะคะ เพราะว่า ตอนนั้นแม่ตอนนั้นที่ว่าเรามาวัดเขตที่ดิน ตอนนั้นแม่บอกพี่หนิงว่ายังไงบ้าง
แม่บอกว่า ถ้าไม่ได้หลานก็ หมดสิทธิ์
หมดสิ
รับมรดก
อะไรนะเมียอ๋อ
วันนั้นที่มาแบ่งดินนั้นแม่บอกว่าแม่ยื่นคำขาดว่า ถ้าไม่ได้หลานก็หมดสิทธิ์รับมรดก
<laughs> ไม่แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่แม่บอกว่า กลัวเราลำบากแบบว่าตอน
เวลาแก่
เราแก่ใช่ไหม
เวลาตอนแก่
ทำไมแม่ตอนแก่
ใครจะตักน้ำให้กิน <laughs> ประมาณนี้นะ ใครจะมาเลี้ยง ประมาณนี้นะ
แล้วพี่คิดยังไงอะถามพี่หนิง
ยังคิดยังไงตัวเองคิดยังไง
นะพี่ ถามพี่หนิง
เออโอ้ กินง่ายๆนะ FC
ก็อยู่กันมา8
ทอดเนื้อแดดเดียว
ปีแล้ว
อืม
ยังไม่ได้หลาน ก็ต้อง เร่งให้ได้หลาน
อืม อ่ะพี่เหน่งคิดยังไง ตอนที่แม่บอก
ก็พยายามจะมีอยู่ก็รอจังหวะโอกาสเวลา
ก็นั่นแหละ
จังหวะไหน
จังหวะนี้แหละ
แล้วก็ปีโน้นปีนี้ <laughs> เลี้ยงมา7-8 ปีแล้ว
เออ
เสียเวลา กลัวแก่ก่อน
อืม
ถ้าแก่แล้วเขาบอกว่าได้ลูก เดี๋ยว ประมาณปัญญาอ่อนนะ
อ๋อ
อ๋อคือถ้าคนที่อายุมากแล้วมีลูกน่ะ คือความแข็งแรงของน้องอ่ะ
ความคิดเห็นของแม่คิดว่ากลัวจะได้เด็กไม่สมบูรณ์สมประกอบ
อ่าไม่สมบูรณ์
อ๋อ
แล้วก็ถ้าแบบว่าเป็นแบบเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดความแข็งแรงก็จะน้อยลง โอเค
ถึงบอกให้รีบเอารีบเอาไง
อืมอันนี้คือแม่คิด
คือเหตุผล
ก็อยากจะมีอยู่แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราก็คิดว่าทางวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่จนเมย์บอกว่า ให้มันจะมีวิธีการทำแบบ ICSI นะพี่เหน่ง
อืม
แล้วเมย์ก็ให้ข้อมูลผมหลายหลายอย่างผมก็เลยอ๋อเออเข้าใจแล้ว อ๋อมันมีวิธีการแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือทุกอย่างตั้งแต่กระบวนการการทำทำยังไง
อืม
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องมานั่งพินิจพิเคราะห์กันเพราะว่า
อืม อืม
เห็นเขาบอกว่าหมดไป2-3 ล้านเนี่ย2 ล้านอะไรเงี้ย
อืม
เออเวลาเลย
บางคน หมดเป็นล้าน
บางคนหมดเป็นล้าน
แต่ทีนี้เนี่ย
ต้นเลย
ก็
บางคนก็ไม่เยอะหรอก
แล้วแต่คนไงแม่
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเมย์ก็บอกว่า ถ้าทำอายุมากกว่านี้เนี่ย จะหมดเยอะกว่านี้แล้วความเสี่ยงจะเยอะกว่านี้
อืม
ความเสี่ยงเยอะ
เมย์บอกว่ามันมีทางเดียวแล้วนะพี่เหน่งก็คือตอนเนี้ยอายุเมย์ยังน้อยอยู่
อืม
มันทำได้ ก็เลยโอเคก็เลยเข้าใจแล้วก็เลยทำแต่ตอนแรกก็คือคิดว่า เออมันหมดเป็นหลายหลายล้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่มีเงิน
ไม่มีเงินบานนั้น
แต่ทีเนี้ยเมย์บอกว่าโอ้มันไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าอายุมากขึ้น แล้วทำเนี่ยจะหมดเยอะกว่านี้
อ่า อืม
อืม
ก็เลยรีบเลยทีเนี้ยก็เลยตัดสินใจว่า
ปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง
ทำเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อายุของเมย์ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่
อืม
ถ้าผ่านไปอีก2 ปีก็จะหมดไปอีกเป็นเท่าใช่ไหมเมย์
อืม ก็หมดไปหมด
อืม
หมดเป็นเท่าเป็นเท่าเป็นเท่าอย่างถ้าของเมย์ตอนเนี้ย
ไป
เราหมดไป600,000กว่า
อืม600,000
600,000กว่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเมย์ขึ้นไปอีกสัก2 ปีปุ๊บอาจจะต้องทำ2 ครั้งหมดเป็นล้านกว่า
อืม ก็นั่นแหละ
อืม
ถึงจะติดอะไรเงี้ยก็เลยโอเคอ่ะก็เลยทำเลย
อืม
ตอนนั้นพ่อเมย์ก็
ถือว่าโชคดีนะ
หาข้อมูล เมย์หาข้อมูลให้ผมฟังอธิบายขั้นตอน step รายละเอียดต่างๆ แล้วก็บอกว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ ไปดูสถานที่ ก็ชวนผมไปดูสถานที่ที่อุดร อยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ใกล้ๆที่
ทำงาน
ที่อยู่เราอยู่สกลนะ
จับปลาลง
จำปาดงมันใกล้
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าโอ๊ยต้องไปกรุงเทพอะไรเงี้ยมันไม่มีจังหวะเวลาโอกาสสักที แต่ว่าเนี่ยมันอยู่อุดรแล้วก็เขาก็ดังด้วยอาจารย์ท่านเนี้ยดัง จากคนต่างประเทศ
เขาเก่งอยู่เนาะ
สปป.ลาวอุ้ยเพิ่นดังระดับประเทศได้ไหม
อืม
อยู่ใกล้ๆนี่เองก็เอ้า
เก่งอะหมอนี่เก่งอ่ะ
เมย์บอกว่าหมอที่คนเนี้ยเขาทำอ่ะคือเก่งนะแล้วก็อยู่ใกล้ๆด้วย
อืม
เราลองดูสักรอบนึง เพราะถ้าไม่ลองเนี่ยไม่ใช่ว่าลองหรอกก็คือทำเลย
ก็ร่างกายเขาพร้อมนี่นั่น่อีกส่วนหนึ่งถ้าอีกหลายปีไปถ้าร่างกายเขาบ่พร้อมก็
ใช ใช่ แล้วก็
ความเสี่ยงหลาย
1 ปีที่ผ่านมาก็คือ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเอาตรงๆก็คือ
อืม
เริ่มว่างแล้ว
เริ่มว่าง
เริ่มว่างแล้วไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
อืม
เราก็เลยมีโอกาสไงแต่ก่อนนั้นคือเรายุ่งอยู่
ยุ่งกับงาน
ใช่ ก็เลยได้ทำ ก็ด้วยหนึ่งเวลา สองเรื่องราคาด้วยราคานี้
แล้วก็เงินด้วย
เงินโอเคเราพอมีอยู่เท่านี้ไม่ถึงล้านใช่ไหมล่ะ
อืมไม่ถึงล้านเราก็พอ
แต่ถ้าเมย์บอกว่าถ้าเกินอีก1 ปี2 ปีนี่พี่เหน่งเราอาจจะได้ทำ2 รอบนะอาจจะหมดล้านกว่าอะไรเงี้ยล้านกว่า2
อืม
ล้านเลยโอ้ย
โอ้หมดบังเลยนะ
หมดเยอะขนาดนั้นคงไม่ไหว ก็เลยโอเค
เพราะว่าทุนรอนเราก็ไม่ได้เยอะ
ได้ ใช่ทุนรอนเราก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้าหากว่า
อืม อืม
ต่ำล้านเนี่ย
อืม
เราพอได้อยู่
อืม
พอจับต้องได้อะ
จับต้องได้ ประมาณนี้นะครับ FC เมื่อวานพอดี
ทั้งกินทั้งพูด <chuckles>
เขาสัมภาษณ์มาว่า แม่ผลักดันมาก็แม่แหละ
อืม
แม่เป็น
จุดที่แบบว่าตัดสินใจ
จุดไฟแช็กขึ้นมาปุ๊บแล้วเมย์ก็ไปพูดกับผม แม่จุดไฟแช็กปุ๊บแม่ก็เมย์ก็ไปพูดกับผมใช่
ทันทีเลย <chuckles>
แล้วเมย์ก็ป้อนข้อมูลให้ผมเลยอย่างนี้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 แล้วก็เราก็มาไล่คำนวณดู
อืม
จังหวะเวลา ต้นทุนแล้วก็หลายอย่าง
ต้นทุนก็ ไม่เกิน แต่ต้องได้
แต่ต้องได้
<laughs>
<laughs>
เอื้อมมือจับได้ <chuckles>
จับได้แต่ถ้าล้านกว่านี่ก็หนัก
อืม
หนักแล้ว
คิดหนัก
แต่นี่มันอยู่ที่หลักแสนไง
หลักเสียนเราก็พอ
หลักแสน
รวบรวมกัน <laughs>
ใช่ใช่ หลักแสนเราพอไหวอยู่ แต่ถ้าช้ากว่านี้หมดแน่นอนเป็นล้าน
อืม
เพราะว่า
40 ถ้าประมาณ37 40อะ
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วโค้ง
หลายรอบ
เออ
สุดท้ายแล้วเนาะ อร่อยไหมแม่
นี่แหละอร่อย
อร่อยนี่แหละอร่อย
เนื้อจานเดียว
มันเค็มดีนะ
เค็มดี
<chuckles>
อร่อยดี
เมื่อวานเมย์ก็กินเช้ากับเย็น
อืม
แล้วก็หลับเลยคือหลังจากสัมภาษณ์หลับเลยเหนื่อย
4 ชั่วโมงเมื่อวานประมาณนี้นะครับ
เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่นั่น สัมภาษณ์หลายชั่วโมง
ใช่
4 ชั่วโมง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับช่วงรายการอะไรนะแม่
รายการ ยายหน่อยถนัดกิน
ยายหน่อยถนัดกิน
มาแบบใหม่สไตล์ใหม่ลูกเก่า
ลูก
สไตล์
โอ้โห
<laughs> วันนี้จะเสนออาหารเรายังไม่ได้สวัสดีค่ะ
วันนี้ สวัสดีครับ
วันนี้อาหารพื้นบ้านอุปา
ปูปลา
เอามาจากนาท่านประธานเอามาจากนา
เมนู0 บาทอีกแล้ว
เมนู0 บาทได้แค่นี้ก็กินแค่นี้จ้าอันนี้กุ้งป่นกุ้ง
ป่นกุ้งกุ้งสุกไหมแม่
กุ้งป่นแล้วก็เอาไปคั่ว
อ๋อคั่วให้สุก
คั่วให้สุก สะอาดปลอดภัย กินแล้วไม่เป็นความดันเบาหวานสะอาดสะอ้าน
ครับ
นี่ผัก ริมรั้วนี่กระถินยอดกระถินกินกับป่นกุ้ง
กระถินริม ครับ
แล้วก็ใบ อะไรเนี่ย บีปะกั้งแล้วก็ตามมาด้วย อาหาร
ทิพย์ของแท้
ที่ของแท้วันศาสตร์จีนวันศาสตร์จีนเพื่อนบ้านเอามาให้มีทุกอย่างนะคะ
มีทุกอย่าง มีส้มโอมีกล้วย อะไรให้หมดเลย
อาหาร0 บาทอีกแล้วขอบคุณท่านผู้ใจดีเอามาให้รับประทาน
<laughs>
กินด้วยกันนะคะ FC แค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งวันค่ะอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ
อันนี้อะไรนะแม่
นี่คือพริกสลีปีที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่
โอ
มันเป็น้รสชาติเผ็ดๆฝาดๆกินกับลาบก้อยดี ป่นก็ได้ นี่เป็นพริกปลูกข้างบ้าน
มีพริกธรรมดากับพริกสลีปี
สลีปี
จะเป็นเหมือน ฟักทองไม่ใช่ฟักทองสิ
ใช่
เผ็ดเผ็ดเผ็ดต่างกัน
ไม่
ฝักยาว
ไหมแม่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่า FC เคยทานไหม ตัวนี้นะฮะ
เคยต้องเคยแหละ
นี่เผ็ดนะครับ
อันไหนเผ็ดกว่ากันไหม
อันนี้เผ็ดกว่าอันนี้ไม่เผ็ด
อันนี้จะเผ็ดเหมือนเผ็ดพริกไทย
เผ็ดเหมือนพริกไทยเลย
เผ็ดเหมือนพริกไทย
ก็ทำแบบนี้ค่ะ
ทำไม
ขออนุญาตเอามือลุยนะคะ เอามาทำแบบนี้ รสชาติมันจะได้นัว เข้ากันค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำอย่างนี้ค่ะ
เอ๊ะ
ก็มากัดกินค่ะ ประมาณ อร่อย กินทั้งวัน
ข้าวปั้น
ประมาณ
ข้าวปั้นไส้ปลา
สลีปี้
สลีปี
สลีปี
<laughs> ปีมันเป็นภาษาฝรั่งไปแล้ว
มันจะรสชาติเหมือนพริกไทยรวมกัน
ปี
เออ
จะเผ็ดเหมือนกับพริกแต่ว่า จะเผ็ดเหมือนพริกไทย
อืม
ยังไงจะเผ็ดเหมือนพริกแต่ว่าจะเผ็ดเหมือนพริกไทย เหมือนพริกไทย
มีความซ่าเหรอ
เออมีความซ่าใช่ใช่มันมีความซ่า
ซ่า
นะฮะเนี่ย อืม อืม พริกแม่ไปซื้ออะไรมาเนาะ แม่ไปซื้ออะไรมาแม่
โอ้ไปเยี่ยมดองดองเอาให้
โอ้แสดงไม่ได้ซื้อมาสิ
ไม่ได้ซื้ออาหารทิพย์
อาหารทิพย์อีกแล้ว
ของดอง
เอ้า ทำไมถึงได้ไปให้ ไปหาดองแม่
เอาข้าวไปส่ง
อ๋อข้าวไปให้
เพราะว่าค่าเช่านาแก
อืม
เขาเอามาฝากไว้ ให้ไปเอาไปให้ดองดองก็เลย ซื้ออันนี้ฝาก
ฝากแลกกลับมา
<laughs> ฝากแลกกลับมา
ก็คือ ชาวนาที่เขาทำนาของ
เขาทำนาแกนั่นล่ะเขาเช่านาแก
เอามาฝากข้าวไว้ที่เรา
เขาก็เลยเอาข้าวมาฝากไว้ที่กับแม่แม่ก็เลยไป
เอาไปให้
ส่งให้
แม่ก็เลยสีไปให้ สีให้เสร็จก็เลยได้ผลไม้กลับมา
ผลไม้กลับมา
นี่แหละวิถีบ้านเรานะแม่เนาะ
วิธีบ้านเราน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
พึ่งป่า ตอนแรกจะมีสอบข้าวอยู่ตรงนี้นะ FC เมื่อเช้าแม่เอาไปละ แล้วกลับมาพร้อมกับผลไม้ แทน ชูก้ากินผลไม้ไหม